ดหน้าที่ของอ้าย โอ้ย หนาวแฮง ขณะนี้เวลา 2 ทุ่ม 33 นาที สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ นะฮะ ตอนนี้เฮาอยู่กันที่หน้าบ้านนะครับ โอ้ สุดยอด หนาวแฮงอีหลีพี่น้องเอ้ย เย็นแฮงนะครับ สวัสดีสันติธรนะครับ สวัสดีพี่สันติธรนะครับ หนูต่าย สวัสดีพี่ชาย สวัสดีพี่เอก สวัสดี อย่างนี้ หน้าใสมาก ขอบคุณครับ <laughs> นะ สวัสดีแม่ตุ๋ยครับผมนะครับ สวัสดีทุกคนเด้อนะครับ สวัสดีพี่หลุยนะครับ หนาวแฮงครับพี่น้องครับ ทางนี้กำลังจี่ข้าว กำลังจี่ <laughs> เอาทักทายหน่อยครับ หัวหน้า หัวหน้ากรทักทายหน่อยครับ
สวัสดีครับ
ตอนนี้เฮาอยู่กันอยู่ไสครับ ตอนนี้เฮาอยู่จังหวัดใดครับตอนนี้
เซกาบึงกาฬครับผม
<laughs> อุณหภูมิตอนนี้ครับ คาดว่าสิเท่าใดครับ คาดว่า
17 องศา
น่าจะ 15 นะ ผมว่านะครับ นะครับ กับบรรยากาศเล็กน้อยเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ตอนนี้นะครับผม <laughs> นะฮะ ทักทายทุกคนนะครับ อุ้ย หนาว บ่ทันได้อาบน้ำอยู่ครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่หมวยครับ สวัสดีพี่นุ้ยนะครับ สวัสดีทุกคน เฮ้ย โอโม โอโมทักทายหน่อยเร็ว โอโมทักทายทุกคนหน่อยเร็ว โอโมเร็ว เบิ่งขนาดหมายังใส่เสื้อ โอโม ทักทายหน่อย ทักทายหน่อย เร็ว <laughs> อย่าไปวนกินเนื้อเด้อนั่นเด้อ มานี่ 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 ห้ามดื้อ เร็วๆ ขึ้นไป เออ ขึ้นมา ขึ้นมานั่งเทิงเนี่ย คุยกันดิ ขึ้นมานั่งคุยกันหน่อยเร็ว นั่งลง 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 เออ <laughs> เอาทักทาย ทักทาย <laughs> นะฮะ สวัสดีพี่ดา สวัสดีพี่นภัสสรนะครับ สวัสดี ตอนนี้ผมกำลังสิจี่ข้าวนะครับ ก่อนได้ที่แล้วนะครับ แล้วก็ฝั่งตรงนี้ก็จะเป็นเตาย่างนะครับ ที่นี่ฮะเตรียมไว้นะครับผม แล้วก็มีหมาน้อยข้างๆตัวหนึ่ง บรรยากาศก็อยู่ริมทางนะครับ <coughs> ข้างหลังผมก็พิงกองฟางอยู่นะครับมื้อนี้ นะฮะ นะครับ คึดฮอดสู่คนเด้อนะครับ สวัสดีพี่ปักเป้านะครับ พี่นภัสนันนะครับผม นะฮะ <laughs> สวัสดีแม่เรียมนะครับ หนาวบ่ครับ โอ้โห บอกเลยว่า 15 นะครับ น่าสิ 15 ตอนนี้ 15 องศา สวัสดีพี่เดชครับ ชลบุรี -5 <laughs> โอ้ย โพดโพนะเจ้า สวัสดีแม่แปลงนะครับ นะฮะ คึดฮอดสู่คนครับผม คึดฮอดสู่คนนั่นแหละ ถึงโดนแล้วบ่พ้อนะ คึดฮอดคือเก่า เป็นจั่งใดแน่ครับ เป็นจั่งใดแน่ บรรยากาศดีมากนะครับ พี่ป๊อดอยู่บ้านเราเหรอคะ บ่แม่นบ้านเราครับ อยู่บ้านหนองยาง บ้านหนองยางนะครับผม คนละบ้านกับบ้านเราเด้ น้องปื๊ด น้องปื๊ด น้องปื๊ดไม่ได้อยู่ที่นี่ครับ น้องปื๊ดอยู่ที่อื่น ระวังเมาข้าวจี่ <laughs> นะครับ ทำไมหล่อ อิหยังครับ หล่อบ่ หรือจั่งใด ขอบคุณมากครับ ขอบคุณหลายๆ นะครับผม รายงานสภาพอากาศนะครับพี่น้อง อยู่ทางไหน อยู่ทางไหนกันบ้างครับตอนนี้ ใครอยู่ที่ไหนกันบ้างครับ อากาศหนาวปานใดตอนนี้ นะครับ FC นะครับผม ขอบคุณหลายๆ นะครับ อันนั้นผู้ใดสื่อภาษาอังกฤษ ผมย้านผมอ่านบ่ออก ผมขออนุญาตข้ามไปเด้อ ไอ้ป๊อดมาแล้ว ว้าย สวัสดีน้องสาวคนงามนะครับผม ใบเฟิร์นกินข้าวจี่ใส่ไข่นะครับ นะฮะ อยู่ชลบุรีนะครับพี่เด่น สกลนครครับผม สกลนครหนาวเท่าไหร่ครับ หนาวจักองศาครับตอนนี้นะครับ นะครับ คึดฮอดหลายๆ จ้า ตอนนี้ 19 อ๋อ วันที่ 19 เจอกันนะครับ อ๋อ โอเคครับผม ชลบุรีไม่หนาวเลย FC ไอ้ป๊อดครับผม อย่างนี้ ปอเป็ดบ่นะครับ อ่างทองอากาศเย็นสบายค่ะนะครับ ภาคใต้ไม่หนาว นะครับ คิดถึงจังเลยนะครับณประภากรนะครับขอบคุณครับ ร้อยเอ็ดหนาวหลายค่ะนะครับสกลนครก็หนาวสุดๆกรุงเทพบ่หนาวครับ กาญจนบุรีไม่หนาวไม่หนาวมากค่ะนะครับ กรุงเทพพอเย็นๆนะครับก็แล้วแต่สถานที่เนาะพี่น้องเนาะนะครับบางที แต่ละกรุงเทพเหมือนกันแต่ว่าบางทีเขตปริมณฑลหรือว่าข้างนอกจังซี่ก็ อาจสิบ่หนาวอาจสิบ่เย็นเท่ากันทางใต้น้ำท่วมครับจังไดก็สู้ๆเด้อพี่น้องเด้อทางใต้เด้อนะครับเป็นกำลังใจนะครับส่งแรงใจนะครับ ในใจไม่หนาวจ้าสวัสดีนะครับองุ่นกินเท่าไหร่ก็ไม่โตนะครับ <laughs> นะฮะ สุพรรณร้อนอกร้อนใจไอ้ยะ นะครับเอ้าคือวางสั่นร้อนอกร้อนใจอยากกินข้าวจี่จังเลยนะครับ ก้อยก้อยเด้อเชียงรายหนาวแล้วจ้า โคราชกำลังดี สวัสดีพี่ราตรีครับสวัสดี อย่างนี้อ้อยกัลยาบอกครับเชียงรายหนาวมาก14องศาปื๊ด วงเวียนใหญ่ไม่หนาวนะครับกรุงเทพไม่หนาวครับแค่เย็นๆนะครับอ้าวยังไงก็ดูแลสุขภาพกันนะครับผมนะครับช่วงนี้เนาะนะครับ ก็ อากาศนะครับเจอหนาวเจอร้อนนะครับบางที่อาจสิเฮ็ดให้เฮาบ่สบายได้นะครับก็เบิ่งแยงนะครับพี่น้อง แม่บอกน้องบัวหนาวสุดๆนะสวัสดีพี่อ้อสวัสดีพี่ชมยงนะครับสวัสดีพี่หอม สวัสดีน้องป๊อตและทุกคนนะครับสุราษฎร์ธานีบ่หนาวจ้าครับผม อีกแล้วชลบุรี-5อีกแล้วเวอร์อีกแล้วเวอร์อีกแล้วชลบุรี-5เวอร์แล้ว <laughs> นะครับ สำรวยนะครับคุณแม่หรือคุณพี่นะครับหนาวบ่ครับหนาวสุดๆเลยครับตอนนี้ จนได้ผิงไฟพุ่นละจักหนาวบ่หนาว สวัสดีพี่ดาวครับ ศรีสะเกษหนาวตอนนี้19ส่งใจไปก่อนเด้อครับผม วัน อย่างครับนี่สวัสดีค่ะสวัสดี นะครับทุกคนนะครับ ใครยังไม่อาบน้ำยกมือขึ้นครับตอนนี้ <laughs> ใครยังไม่อาบน้ำยกมือขึ้น ตั้งโทรศัพท์ก่อนจะเข้า เราไม่ได้ร้องเพลงนะครับเดี๋ยวมื้ออื่นจังร้องเนาะมื้อนี้นั่งคุยกันก่อน นะครับ สารยาไม่หนาวนะครับร้อยเอ็ดหนาวมากนะครับหน่อยพี่หน่อยนะครับ สุนิดา สวัสดี ครับอ้ายครับผม อยู่อย่างสปป.ลาวบ่ครับอากาศดี สวัสดีพี่ดวงใจนะถ้าไม่มาไลฟ์สดจะคอหาอยู่ <laughs> นะครับ แม่อยู่กรุงเทพบ่หนาวฮ้อนจ้า หนาวมากไหมน้องป๊อดนะครับ กัดหนาวอยู่ครับ15 15 16อยู่ครับตอนนี้สวัสดีพี่แอนนะครับ ชัยชนะไม่อาบน้ำ <laughs> สวัสดีพี่อ้วนครับอากาศหนาวอย่างนี้เผามันกินเพิ่นว่า บุรีรัมย์ ไม่หนาวเลยเฮ้ยเป็นไปได้ยังไงครับบุรีรัมย์ไม่หนาวไม่น่าเชื่อ พงสารคามมาน้องอ้ายอยู่ดอยอินทนนท์โอ้โห คือสิหนาวครับ เลยหนาวเลยหนาวมากค่ะบ่อาบน้ำดอกมันหนาวผมกำลังคิดอยู่ว่าผมสิอาบน้ำบ่ตอนนี้ สวัสดีพี่ติ๊กนะครับ สกลนครมื้อนี้ลมเย็นจ้อยๆ ขอบคุณพี่น้องที่ขึ้นฮอดขึ้นถึงกันที่เก่าเนาะนะครับผมอาจสิ บ่ได้คอยมาไลฟ์สดปานใดนะครับสิ่งที่เรานัดกันไว้ทุกวันศุกร์หรือวันเสาร์นะฮะหรือว่าวันอาทิตย์นะครับอาจสิบ่ค่อยได้มานั่ง ร้องเพลงให้ฟังปานใดเนาะเดี๋ยวนี้ก็อาจสิยุ่งยากในหลายๆหลายๆเรื่องนะครับ ก็มีเรื่องเครียดแน่เรื่อง อันนั้นอันนี้แน่ก็เลยบ่ค่อยได้มาไลฟ์สดปานใดเนาะพี่น้องเนาะนะครับก็ อย่าว่ากันเด้อครับนะครับ เข้าโครงการประหยัดน้ำช่วยชาติ <laughs> หนาวครับลูกไส้หนาวอีหลีครับหนาวมาก วันนี้กี่องศาก็ประมาณ10 15ได้นะพี่นะ15 16ได้นะตอนนี้ แต่ว่าถ้าดึกกว่านี้อาจสิลงมากกว่านี้ก็ได้อาจจะถึง14นะครับ ข้างหลังผมซื้อไฟมาติดครับข้างหลังนี่ผมซื้อไฟมาห้อยติดไว้เอาบรรยากาศนิดนึง นะฮะเอาบรรยากาศนิดนึงนะครับ เฮ้ยดำทักทายหน่อยเฮ้ยดำทักทายหน่อยทักทายหน่อยทักทายหน่อย <laughs> สวัสดีน้องปาริตาครับเป็นตาเย็นดีเนาะอ้ายโอ้โหบอกเลยวันสุดๆเลยน้องตอนนี้14-15 องศานะตอนนี้หนาวอีหลี หนาวเย็นสวัสดีพี่ เอาไปใส่แล้ว นะฮะ แล้วเลยดิ ผมกระทาบักดนเอาคือบอกเป็ดคือมาย่างครับเนี่ย
ไผสิมาเฮ็ดอีพ่อ
<laughs> เอาพอดีถ้าใครจี้เขาจี้เข้าอ่ะ
แล้วก็ เนื้อย่างสุกแล้วเอาจานตักไว้
โอ้ย อ้ายเอาจารย์มาใส่
บรรยากาศน่าจัดปาร์ตี้นี่แหละครับ ก็อยู่น้ำพี่น้องกันนี่แหละครับอยู่นี่เข้ากันดิ โอ้โทษที นี่แหละครับ นั่งซุ่มเซี่ยวกันอยู่นี่แหละครับอยู่หน้าบ้านนี่แหละ นะครับบรรยากาศดีอยู่นะครับเย็นใช้ได้เลย นะฮะ พิษณุโลกเย็นๆ18โอ้กำลังดี นะครับ สวัสดีพี่ชายนะครับผมนะครับไอ้ไส้นะครับพี่ตรีชนรงค์นะครับนะฮะ สบายดีครับไอ้ครับ หักแพงแบ่งปันคือเก่าครับไอ้ครับ <laughs> หนาว น้องปอนน่ารักมากขอบคุณครับขอบคุณหลายๆนะครับผม เอาเฮาชิโซ่แนวกินเฮามื้อนี่ไอ้ย่าง
มันเป็นน้ำ เอาน้ำแข็ง
นี่อันนี้เป็น
เหนือก่อน
ไอ้ กระดูกข่างย่างกระดูกข่างกับไข่ ไว้ถ้าผ้านี่ <laughs> ไว้แต่ถ้าไอ้ข้าวจี้เฮานะครับผม หนาวคักหนาวเนี่ยพี่น้องเอ้ย มื้ออื่นแห้งสิหนาวกว่านี้มื้ออื่นน่ะ
เย็นวะ
บรรยากาศลานเบียร์พอนะเอ้ยอีหลีแล้วครับบรรยากาศนะ
มีฟางอยู่ร้านเบียร์
ไปแบกเฟื่องมาแต่ทุ่งนาเนาะอัดแทงเรียบร้อย
เป็นมาตาก
สวัสดีน้องน้ำน้องน้ำอยู่ไสครับน้องน้ำมาเล่นน้ำกันเด้ออยู่บ้านเด้อ มานั่งจีเขาน้ำกันเด้อผู้ใดบ่ทันนอนนะครับ ก็ถือว่าบ่ดึกนะครับแต่ว่าอยู่กรุงเทพบ่ดึกได้ส่ำนี้ 2 ทุ่ม 2 ทุ่ม 40 47แต่ว่าอยู่ทางบ้านเฮา เงียบกิ๊บตอนนี้เงียบตั้งแต่ทุ่มนึงแล้วเขานานเขาบ้านกันนอนหมดแล้วนะครับ
อืม
อยากปะทะเอาดิ <laughs> อยู่สังคม13 องศาโอ้โห หนองคายหนาวแห้งคือกัน นะฮะ ขัวหนูมีบ่บ่มีขัวหนูไหมครับ มีแต่ อิหยังก็หมูมีแต่หมู
อืม
นั่งซุ่มแซวกันอยู่นี่
โอ้เป็นแบบตอนนี้ เดี๋ยวมันทำไมเพื่อน
น้ำอยู่เซกาอ้ายมาจากมื้อน้อบรรยากาศคึกคักแท้ อ้ายมานี่อยู่อ้ายมาหลายมื้ออยู่เดะมาประมาณเป็นอาทิตย์อยู่พู้นล่ะคันว่างก็เข้ามาเล่นนำอ้ายเด้ออยู่บ้านมื้ออื่นมื้อไอ้นัดไอ้สมคิดกับไอ้บุ๋มมาอยู่มาเล่นอยู่บ้านนี่ล่ะกอง หน้าบ้านนี่ล่ะ เขามาจี้เขาจี้กัน ดังไฟผิง กี่ข้าว บายปลาแดกบองแม่นอีหลี คุณแม่สมจิตหนาวมากครับแม่ครับหนาวสุดๆ โอ้เป็นตาได้อาบดอกน้ำอีหลีล่ะคือจั่งสิบ่ได้อาบน้ำนี่ล่ะ <laughs> แล้วก็เอ้ยรับรองอุ่นพะนะ สวัสดีพี่พินครับลาปอดนะครับสวัสดีเพื่อนไนท์ครับสวัสดีไอปอดผม FC ไอเด้อโอ้ยเว้าคือขนาด เท่เท่เท่ FC ครับผม เดี๋ยวมื้อจังฟังเพลงเนาะครับมื้อนี้มันดึกแล้วแหม เขาเจ้าพากันนอนเบิดแล้วมานอนแต่ทุ่ม2ทุ่มมันก็ จั่งใดล่ะ สิไลฟ์สดตอนนี้ก็ มันดึกมันเขาเจ้านอนย้านเพิ่นด่านะครับมื้ออื่นเขาจั่งร้องเพลงให้ฟังกันใหม่ นะครับ ใจสะอาดน้ำไม่อาบก็ได้พะนะ หนาวมากครับ ปืดบ่ได้มาครับปืดอยู่บ้านเพิ่น FC สปป.ลาว จ้า
เอาบ่
แม่นี่
เขามีอยู่ครับนี่ ใบเลยครับ ไม่อันนั้นไม่ปิ้งอยู่ใส่ว่าไม่อันนั้นยาวๆผมเสียบไว้อยู่นะ
อืม
แปลกใจคักปอนเฮาคือนามสกุลบุญมาคือกันพี่น้องกันเนาะ
เอาเกลือมานำเลยเด้อ
ครับผมนามสกุลบุญมาครับนามสกุลบุญมาคือกันสงสัยสิพี่น้องกันคือว่าแหละครับ <laughs> นะครับ อ๋อสำหรับวันที่19นะครับ19ผมมีงานที่ไอ้ มิตซูนะครับโชว์รูมมิตซูบึงกาฬนะครับผมนะครับผู้ใดอยู่ทางอีสานผู้ใดอยู่ใกล้ๆบึงกาฬนะครับกะมา ฟังเพลงนำกันเด้อนะครับผมวันนั้นก็จะมีน้องอาร์มชุติมาแล้วก็ มีผมป๊อดชัยชนะนะครับมื้อนั้นเนาะวันที่19ธันวานะครับที่ ศูนย์ มิตซูนะครับบึงกาฬนะครับผม มาเจอกันได้ครับ หน้าหนาวกลับมาบ้านเฮากินข้าว ใหม่แม่นอีหลีแม่นอีหลีครับ
อันเนี้ย เว้ย
ลอยมาเจอ <laughs> ครับคุณติ๊กดูแลสุขภาพครับผมคือกันเด้อสุขุสุขคนครับดูแลสุขภาพทุกคนทุกท่านนะครับ ร่ำรวยสุขุสุขคนร่างกายแข็งแรงสุขุสุขคนครับผม
เป็นตัวละบ่อ้าย ฮะ
แม่น
เป็นแม่นบ่
เด็ก
ว่าแม่นมันเป็นหมดแล้วบ่ซั่น
จังหวะเดี๋ยวผมก่อน
เบิ่งทรงคือสิเป็นโตเบิดแล้วล่ะไข่เจ้า
เป็นโตเป็นโตเป็นโตก็ได้ก็ได้
เอา โอ้
มีแต่สิย่าง
แต่เบิ่งดูมีคอกใหม่อยู่เด้อ
กิน
ก็หนาเนาะ เห็นหมดเลย
เน่าบ่
เน่าอยู่บ่ล่ะใคร
อืมแม่น
ฮะ สองดู
แม่น แม่นหมดเลย
ใครเน่า
ไข่เน่าเบิด
โอ้ยตายกู
มันเน่าเรื่องเป็นโตเด้อ
แม่นหมด แม่นเน่านั่นเลย
ดำๆมาเน่าว่าแล้ว
เน่าบ่
อืมมันเป็นนั่น
สวัสดีจ้าน้องชายรับชมอยู่พระราม2
มันบ่เป็นโต
แม่
จ้าขอบคุณครับ
ก็ได้
มีใครอยู่เฮือนแม่
มาม่าทาอุเทนโอ้ กสิหนาวคือกันเนาะครับทางนั้น
ใครมีบ่ใคร
นะครับบรรยากาศดีเนาะครับดีมาก
บ่
จีก็ได้จีแต่เขาซื้อก็ได้หรอก
แล้วก็หนาวมากครับ จีแต่เขาซื้อโอ้มันก็บ่มีนั่นตัว ก็ต้องมีใครใส่นี่แม่จักหน่อย รออีหลีป้าขอบคุณครับผมขอบคุณที่ชมนะครับ
เบื่อสองผัวเมียนี่เด้
ยังเถียงกันอยู่บ่เดี๋ยวนี้
อ๋อ
ฮะ
คือบ่ให้เราไป นอนหม้องอื่นจั่งใดมันแบบจั่งใดคือ
ก็บอกให้เล่าเมื่ออยู่ดอกมือนี่
ผมว่าบ่คือดอกคือสิบ่ได้นอนดอกนะคันว่าจั่งซั้น
อืมบ่บ่บ่
เถียงกันเบิดคืนแหละผมว่า
อืม
มึงเอาไผมาอยู่นี่เด้อ
มีบ่แล้วมีใครบ่
ครับ
มีใครอยู่บ่
บ่มีนะ
บ่มีบ่
ใคร
เอาใส่ได้ละเฮือนไอ้บัวมีบ่
บ้านไอ้โบแปะ เอา เอาไว้บ้านไอ้โบ
ไผมาเนาะบัดนี้
แหวะ
ฮะ เส้นทาง เพิ่นให้เฮา อยู่ฮักไว้ส่ำนี้
ไล่สดแน่
โชคดีเด้อ
เป็นโตบ่
ล่ะ
หรือมันเน่า
เมื่อเจ้าตัดสินใจ
ไปเนี่ย
ผู้ใดครับ
จังหวะ
คือบ่ลงมาจากรถ
อืม
อ้ายสิคิดว่าเป็นฝันร้าย
FC มึงบ่มึงเห็นมึงไลฟ์สดอยู่ข้าง
อย่าว่า เข้ามาแล้วมันต้องผ่านไป
เบิ่งอ้าย
เอาขยะมันหนูอยู่ไกลอยู่น้อง
เพราะว่าหักมันไปบ่ได้ สุดท้ายก็ต้องจบ บุญที่ร่วมกันมาแต่ชาติก่อน
เนี่ยเขาเอิ้นไข่เน่าเนาะ
ได้มาพบก็เสียเจ้าไป
อ่า บักแปะ
ไอ้แปะอีหลี
โอ้หามเด้อ
โอ้บักห่า
ไม่อนุญาตกันครับ
บักห่าค่อยเสียบมึงว่าเขา
เอาทำอะไรกัน
บ่ลงไปโทษ
บอกว่ามันนางเล้งอยู่
นั่งจี้เขานี่แหล้วครับ
แต่ตั้งไฟบ่ได้ยังคือ
ไปเอาไข่เงินมึงมาจีเขาเนี่ย
โอ้ย
ใคร
นี่บ่
ไ
ยัง
ไข่ไก่เนี่ยมา
ข่นี่แหละไข่ไก่นี่
นี่บ่
จีเขา
ภาษาไทยคนละ ย่างหมู
ไข่
เอาเลยครับเลย
มาแม่มามา
มามามาครับมานี่
ครับครับครับขอบคุณ
มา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 
มา
หลายๆพ่อละครับผม
เจ้ากินทอดกับกินเงินบ่มากินกันกิน
สิได้เมื่อ
นี่เด้แอลกอฮอล์
มันน่ะแปะเจ้ายางเมื่อเอาเด้อสัน
บ่ได้บ่ได้มาเอาตอนกันนี่นะ
สวัสดี พี่กิ๊ดครับ
ก่อนเอาไป
นี่เอาโลด
ผมอยู่บ้านครับอ้ายอยู่บึงกาฬครับตอนนี้กลับมาบ้าน
เอาไปเอา เอาเนี่ย
กลับมาเบิ่งอันนี้
ขอลองเลย
ว่าสิยกเสาเอกเสาโทให้แม่ครับมา
เนี่ย ขอลองหลายๆเนี่ย
เฮ็ดเรือนให้เพิ่น นะครับ
เมียเขาถ่าแล้วปั่น
พอได้บ่ถ้วยเดี๋ยวไปฝากน้ำตาลเนี่ยนะ
โอ้ยโบเป็นหยังครับสั่งแปะอุ้ย
นี่บ่ได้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 
นี่เรานี่ เอาเราพ่อ
กินเลยสก
แก้หนาวแก้หนาว
เออ กูสิ เอวรัน
เอาคือ
เอาไว้
ฟัน
เป็นรอๆมื้อนี้พะนะเอ้ามื้อ
มากินหมูพะนะ พะนะ
เอามา
ไอ้
มากินย่างหมูกันนี่นะ
มื้อนี่มื้อบ่แม่นมื้อนี้บ่รอบ่ครับพี่
เอาเลยครับ โอ้ยเจ้าก็ยังได้เลย
นะครับ
เออ
<laughs> พี่จอยสวัสดีครับนะครับผมนะพี่นางฟ้า
ที่เพิ่นนั่น แมนผมหูจักอยู่
อันไหนครับ
ศึกวันดวลเพลงมันบ่เหรอ
นี่แหละครับ
โอ้ครับผมแมนอยู่ครับแมนอยู่
แมนบ่
นี่แหละครับ
ครับผม
บ่ผมจำได้แล้วนะที่เป็น แสดงหนังเรื่อง
อันไหน
ก่อน
โอ้ยไปนั่นซื้อครับผม
ล่าสุดนี่ แมนบ่
ครับ
โอ้จับมือนะครับ
โอ้ยโยม
<laughs> จำครับ
ครับอันยังก่อน
โอ้ยโยม
ยังก่อนผู้นึงฮะที่ค่ายเดียวกับเจ้าฮะ ที่เป็นเพลงที่แสดงหนังอยู่นะ
ผู้ใดครับ
ชื่อหยังก่อนฮะผู้ชายอันที่เห็นคนในชัยภูมินะ
อ๋อเบียร์ครับอันนั้นเบียร์พร้อมพงษ์ครับเบียร์พร้อมพงษ์
เบียร์พร้อมพงเนาะ ผมเห็นแล้วบัดนี้
นี่ปะ
เดี๋ยวเอากล้าเอิ้นเขาจะ
แปะไปเอา
เดี๋ ยวสิไปห้องลูกสาวมาเด้อเพราะว่าลูกสาวมัก
ไข่ไหม
โอ้
ไปเพื่อนมึงมีใครอยู่อ่ะ
เดี๋ยวสิไปเอาลูกสาวมาเพราะว่าให้เพิ่นเบิ่งอันเจ้า cover เพลงกับอันเบียร์พร้อมพงที่แข่งอัน
เฮ้ยกินก่อนเจ้าจะกินได้ไหม
ศึกวันดวลเพียงมันบ่
ครับครับ
เพื่อนมึงมีใครอยู่อ่ะแปะ
โอ้เดี๋ยวสิถ่ายรูปน้ำเด้อบัดนี้นะ
นั่นแต่บัวมีหรอมั้ง
ไอ้คอกมืดด้วยเหรอ
โอ้ยหาแต่อัน
เดี๋ยวว่าไงแม่
เอามาเลย
นั้นว่าอยู่หนาคืออันเดียว
กูบ่กล้าเอิ้นเพิ่นว่ากูติดไฟเดือนร้อนแล้ว
บ่ได้มีงานบ่ครับเดี๋ยวนี้
มามีอยู่ครับไอ้แต่ว่าลงมาเฮือนมาเฮ็ดอันนี้มาเบิ่งเฮือนให้เพิ่นเห็นใจเพิ่นเฮ็ดหลัง
เอาไปก็ได้ โอ้พี่เป็นพี่น้องกันติ
กัน
<laughs>
โอ้ว่าอยู่หน้าเพิ่น
คนข้างบ้าน
คนทางบ้าน
ผมต้องมันเป็นต้องเป็นผู้ใด
ไปเอาไข่มาก่อนไป
เอาคืออะไร
ไปคอกไปยังไง
พี่น้องกันมีแต่พี่น้องกันนะแถบนี่ฮะนะ
พี่น้องกันแหละครับอยู่นี่
โอ้
แต่
คุณจีเขานี่
เบิ่งอยู่
ว่าอ้าย
ขาดไข่อยู่นี่
เพราะว่าผมเบิ่งอยู่ตอนที่เจ้าแข่งอันนั้นกันหั่นแซมส้นแซมหั่นน่ะ
อ๋อครับผม
มีได้ใครกันแหละมาอย่างเมื่อกี้
ที่ว่าอันเพลง
โอ้ยไข่
ขอใครมัน
อัน
เน่า
เน่า
ไผ่วงศธรหยังก่อนเหรอ
แม่นอยู่ครับส่วนหลายก็สิร้องของไอ้ไผ่ไอ้มนต์แคนล่ะครับ
เราเฝ้าอยู่
เพลงหยังเนาะที่เจ้าร้องเพลงตามมันเบียร์พร้อมพงษ์นะที่อันครูสลาเว้าอยู่นะ
โอ้ร้องหลายเพลงอยู่ครับจื่อบ่ได้ <laughs> มันก็เป็นหลายปีแล้วเนาะ2 ปี3 ปีแล้วเว้ย
แม่นอยู่ แต่ว่าร้องม่วนอยู่พวกเจ้าฮะสมประกวดเพลงอยู่ดอก โอ้บัดใดนึกว่าป๊อดใดละ
โอ้ยบอกมามัน
เดี๋ยวไปหา
ฟอดได้
จะ
เมียก่อน
ว่าคน
บังบ่แปะ
โอ้บ่ได้
ฮะ
จะบังบ่
โอ้ยขี้ไล่หลายจากบ้างว่าซานเห็นผมมันคนได้นี่กินเหล้าขาว
เอาไปเอาไป ไปเอามา บ่
ไม่ได้สกปรก
เอาเนี่ยเนาะน้ำกันเนาะ
โอ้ขอบคุณหลาย
ขอบคุณครับขอบคุณพี่น้องเด้อเพิ่นว่ารอขึ้นว่าซั่น ขอบคุณหลายๆครับรอขึ้นบ่ครับขอบคุณอีหลีครับขอบคุณอีหลีขอบคุณหลายๆ
เจ้าสิเอาน้ำตาลบ่ได้คือเมื่อนี่เจ้าสิลอยเมื่อบ่
บ่ล่ะ
เอาจังว่าเราติด
เอาลูกกับเมียมาเบิ่ง
พาลูกสาวมาเบิ้ง
ไปท่านแปลมานี่มา
ก่อนเพิ่น
เอ้าเจ้าเว้าอีหลีบ่เจ้าสิเอาลูกสาวมาอีหลีบ่เดี๋ยวนี้
นั่งกิน
ลูกสาวผมอยู่นี่นี่
อ๋อ
ครับ
ไปเอาไข่สักก้อนนั่นน่ะ
ไปแม่ไปเอาใครมาครับ
FB เนาะ FB
ไปแล้ว
อย่าบิด
ไปรถเจ้าจะไปเมื่อไหร่
บ่ไหวบ่ไหว
ใครบ่รู้
FC ว่าซั่นเพิ่นว่า
เอามา
เพิ่นสิพาเมียกับลูกสาวมา
สองสามหน่วยนะ
แท็กซี่เท่าไหร่
ถ่ายรูปนำว่าซั่นโอ้ ก็ดีใจอยู่ครับพี่น้องเพิ่นจำได้
อ๋อทานใส่หรือไม่บอกเนี่ย
เดี๋ยวพอแล้วครับนี่ประมาณ
บ่เอานั่นเลยบ่
พอแล้วนี่มันแดงเลยหรือจะไปย่างคุณบ่
ไปย่างผิดเด้
อ๋อจะย่างคุณบ่โอ้
ขอบคุณครับขอบคุณหลายๆนะครับขอบคุณหลายๆ
ผมอุตส่าห์เอาทานออกมาพี่ได้เลย
มันจังย่างง่าย มันจังเฮ็ดง่าย
แฟนคลับสัมภาษณ์ว่าติทำไมป๊อดคือหล่อๆขึ้นบ่เข้าใจหือ
ใช่หรือเนี่ย
ผมก็บ่เข้าใจครับมันหล่ออีหลีบ่ครับหรือจั่งใด <laughs> จักหนาวบ่หนาวเจ้าเบิ่งได้ผิงไฟกันยังว่านี่นะ
ครับพอแล้วครับ
ยอดสุดยอดเลยเนี่ย
อันนี้ไข่เอาว่าสิเอามาทาไข่จี้ล่ะครับแต่ว่า มันเป็นตัวจ้อยมันบ่เป็นอันนี้จ้อยมันเป็นตัวแล้ว สวัสดีพี่น้องฝั่งลาวครับทางสปป.ลาวเนาะนะครับ นะฮะ ได้มาสู่เคียงข้างเพียงแค่ผ่าน สิบ่คือต่อไปหลายกว่านั้น ให้เจ้าพ้อทาง ใหม่ ฮักกันซาเอ้าขับรถผ่านก็กรีดบัดนี้ <laughs> กรีดผมหรือกรีดไผวะคุณได้ <laughs> ตายแล้ว มาถ่ายรูปกับนักร้องนักร้องกับบ่ทันอาบน้ำคือว่าล่ะ
การละบัดนี้
อันนี้ชื่อ ดอกฝ้ายดอกฝ้าย ทักทายหน่อยเร็วดอกฝ้ายเร็วลูก คุณน่ะดอกฝ้าย ทักทายหน่อยทักทายหน่อย <laughs> ยัง โอ้ยมีแต่คนย่องว่ารอขึ้นพะนะโอ้อยากอายเด้วะ คนบ่นอนหมาก็บ่นอน นั่นแหละนั่งเฝ้านั่งเฝ้านั่งเฝ้า นั่งเฝ้าเฮ็ดหยังเอาเว้าเพิ่นนำเพิ่นแหน่นี่เอาเว้าเร็ว เฮาเทื่อนึง <laughs> เอาล่ะพี่น้องครับมื้ออื่นจังว่ากันครับมื้อนี้ก็สิขออนุญาต จีเขาจีก่อนนะครับเดี๋ยวจังคุยกันใหม่เนาะมื้ออื่นเนาะนะครับเดี๋ยวมื้ออื่นสิร้องเพลงสู่ฟังครับมื้อนี้มันดึกแล้ว นะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมร้องเพลงให้ฟังนะครับเดี๋ยวเราเจอกันประมาณ สัก 6 โมงทุ่มหนึ่งก็ได้เนาะนะครับ นะฮะขอบคุณทุกการติชมนะครับขอบคุณทุกกำลังใจพี่น้องนะครับ ขอบคุณ ทุก อย่างทุกการรับชมทุกคอมเมนต์กันแล้วกันเนาะนะครับทักทาย ไผบ่ทันหรือว่า บ่ได้ เอื้อนซื้อท่านบ่ทันก็ขอโทษนำแน่นะครับมื้อนี้อ้าวนะครับวันนี้ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะครับวันดีนะครับผมนะครับดูแลสุขภาพนอนหลับฝันดีสุขสุขคนครับ บ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ